Can you help me? I need more energy. Can you help me? I need more energy. There's always a choice. Can you help me? Can, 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 can you help me? I need more energy. There's always a choice. Can you help me? Can, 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 can you help me? I need more energy. G, G. There's always a choice. Can you help me? Can, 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 can you help me? I need more energy. There's always a choice. Can you help me? Can, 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 can you help me? I need more energy. G, G. There's always a choice.
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมวาวาป่าสักนะครับจากเพจสวนชวนชมวาวาป่าสักนะครับ วันนี้นะครับวันอังคารที่ห้ามีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับวันนี้เนี่ยผมมีคอนเทนต์ที่ทำต่อเนื่องจาก อี พี ก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นการทำชวนชมตั้งแต่เพาะเมล็ดขึ้นมาเลยนะครับแต่เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวผมจะพามาเที่ยวชมสวนก่อนนะครับว่าตอนนี้โซนไม้เล็กของเราเป็นยังไงบ้างนะครับโซนนี้นะครับโซนแรกนะครับเป็นชวนชมเขาแกะนะครับโซนนี้จะเป็นแบบว่า ดอกซ้อนทั้งทั้งโต๊ะเลยนะครับ ทั้งโต๊ะเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็น เอ่อเป็นชวนชมเขาแกะนะครับ ที่คัดแยกไว้เป็นชวนชมเขาแกะทั่วไปนะไทเมลูกผสมนะครับ แต่ว่ามีพิเศษตรงที่ว่า มีกิ่งที่ครบนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ เป็นไม้ที่ผมคัดแยกเอาไว้นะครับสำหรับ เลี้ยงแบบรากธรรมชาตินะครับ ให้ให้แบบมีฟอร์มที่มันใหญ่ๆนะพุ่มใหญ่ๆเลยหนึ่งโต๊ะนะครับ แล้วก็ เป็นชวนชม เขาแกะนะครับไซส์เล็กๆเลยนะครับไทเมลูกผสมเหมือนกันเนาะอันนี้เป็นอาราโซโคนะครับ วันนี้พามาเที่ยวชมสวนตัวเองก่อนนะทุกคนเพราะว่า ไม่ได้พามาไม่เคยพามาเที่ยวชมสวนของตัวเองนานแล้วนะฮะ อันนี้เป็น อาราโซโคนะครับ ก็ไซส์นี้อยู่ประมาณสามเดือนนะถ้าเกิดผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนวิธีการแยกแล้วก็วิธีการปลูก เลี้ยงไม่ยากครับตัวนี้เลี้ยงไม่ยากใครก็เลี้ยงได้นะครับบางคนบอกว่าเออเลี้ยงยากไหมไม่ยากนะครับตัวนี้ ตัวนี้เวลาประมาณแปดโมงเช้านะครับแปดนาฬิกานะทุกคน ผมพามาเที่ยวสวนของผมก่อนนะครับเพราะว่า ตอนนี้ไม้กำลังฟูเต็มสวนเลยนะครับไม้กำลังฟูเต็มสวนเลยนะดอก กำลังดีเลยแล้วก็ มีลูกไม้ เป็นชวนชมเขาแกะเนี่ย ตอนนี้เต็มสวนมากนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีออเดอร์เข้ามาเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ได้ชมความสวยงามกันนะฮะอันนี้เป็นชวนชม เขาแกะไทเมลูกผสมเหมือนกันนะเนี่ยฮะ ดอกสีแดงๆเข้มๆเลยฮะช่วงนี้ก็ ออกดอกสะพรั่งเต็มสวนเลยนะครับ นี่ดอกกำลังจะตูมเลยนะกำลังจะบานนะไม่รู้จะบานหรือเปล่านะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมพอจากที่พาเที่ยวชมสวนบางส่วนแล้วเนี่ยครับก็เดี๋ยวจะ พาเพื่อนๆเข้าไปดูงานที่เราทำค้างกันไว้นะ อันนี้เป็นโต๊ะนี้นะครับจะเป็นลูกไม้ที่รอเปลี่ยนดินนะครับ เหตุผลที่ผมยังไม่ได้ถอนกำจัดวัชพืชออกเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเป็นอย่างโต๊ะตัวอย่างโต๊ะถัดไปนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูครับ ก็ถ้าเกิดทำหมดโต๊ะนี้ก็ประมาณ หนึ่งสัปดาห์ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้เป็นชวนชมเขาแกะเหมือนกันนะครับที่ทำการปลูกใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยก็เปลี่ยนดินแล้วก็ แล้วก็ กำจัดวัชพืชเรียบร้อยแล้วตัวนี้เสร็จแล้วตัวนู้นยังไม่เสร็จนะทุกคนตัวนู้นยังไม่เสร็จนะตอนนี้เนี่ยนะฮะเราผ่านมาหลายโต๊ะแล้วนะครับ แล้วก็ โซนนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นชวนชมลุ้นซ้อนนะครับเป็นชวนชมเขาแกะลุ้นซ้อนอันนี้โซนนี้จะเป็นของพี่สมศักดิ์บางปะอินนะครับลุ้นซ้อนได้มาจากงานพี่เล่นะครับเซตนี้พี่เลี้ยงประมาณหนึ่งปีนะฮะ นี่นะพระเอกของงานนี้นะครับพระเอกของคลิปนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้เนี่ยจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับทุกคนก่อนหน้านี้เราทำคลิปเอาไว้นะว่าให้เราทำการแยกจำนวนอ่าแยกช่องว่างระหว่างต้นนะครับทำให้ฟอร์มมันดูดีขึ้นนะครับลองเดี๋ยวลองผมจะเอาคลิปเก่ามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูนะคลิปเก่าก่อนหน้านี้เนี่ยต้นยังเล็กอยู่เลยนะครับตอนนี้ได้ไซส์พอขนาดที่จะตัดทำรากตะขาบได้แล้วนะทุกคน อันนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นชวนชมเขาแกะ ลูกผสมของพี่สมศักดิ์บางปะอินนะครับ จะได้สีแปลกสี แล้วก็ได้ดอกซ้อนนี่อันนี้ผมคัดแยกเอาไว้เพื่อทำแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ นี่ตอนนี้สวยมากนะครับนี่ สีแดงสดเลยนะครับ แล้วก็มีริ้วมีแฉกด้วยนะมีประมาณนี้ครับ อันนี้ถ้าไม่ซ้อนดอกก็จะเป็นสีดอกแปลกนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ไม้กำลังเต็มสวนนะก็เลยมาเก็บภาพความ มันมันจะมีโอกาสได้เต็มสวนอย่างนี้บ่อยๆมันมันก็ ค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่าบางทีผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะทุกคน อันนี้ก็เป็นลูกไม้ที่บอกว่าแยกไว้นะครับ ที่บอกว่าเดี๋ยวไว้ทำคลิปกันนะครับ นี่เป็นไทเมลูกผสมนะครับ แล้วก็ นี่ประมาณนี้ครับที่ในสวนนะครับ ลูกไม้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ต้นใหญ่ของเราก็ยังออกดอกอยู่เลยนะทุกคน ตอนนี้ลูกไม้ลูกไม้ของพี่จ่าเยิ้มชมแสงนะครับ อยู่ในกระถางเมตรยี่สิบแล้วนะอันนี้ทำทำไว้เพื่อ เพื่อป้องกันไม่ให้ผิวไม้มันเสียเนื่องจากแดดเลียนะแดดแรงนะครับแบบนี้ต้องทำนะทุกคนช่วงนี้ที่อากาศร้อนๆนะครับ คุมสแลนไว้ช่วยได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ของวันนี้กันนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นจำนวนประมาณห้าเดือนแล้วนะครับ ไม้เซตนี้นะครับ จำนวนที่เราเพาะตั้งแต่วันที่สิบสี่ กันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะตอนนี้เนี่ยประมาณห้าเดือนกับอีกสิบ กว่าวันแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้เนี่ยไม้ขนาดนี้มันต้องแยกแล้วนะครับมันต้องมันต้องเอามา ตัดทำรากตะขาบแล้วนะครับตอนนี้ไซส์อยู่ประมาณนี้เลยครับแล้วก็เริ่มมีดอกแล้วนะทุกคนเนี่ย ไซส์อยู่ประมาณนี้แล้วนะครับต้องต้องเอามาตัดทำรากตะขาบแล้วนะครับ ช่วงที่เราตัดทำรากตะขาบนะครับเดี๋ยวผมจะไป สาธิตให้เพื่อนๆดูด้านในลงที่ผมทำงานแล้วกันนะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องเก็บไม้ชุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อไปคัดแยกนะครับในการคัดแยกครั้งนี้นะครับผมจะทำเป็น สามส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือไม้ที่ต้องทำการตัด เพื่อให้มันเป็นรากตะขาบตัดรากเก่าออกเลยนะครับ ตัดรากเก่าออกเลยนะ เพื่อให้เป็นรากตะขาบนะครับแล้วก็ แล้วก็ส่วนที่สองนะครับตัดเป็นรากธรรมชาติให้เพื่อนๆได้ดูวิธีการตัดรากธรรมชาตินะครับ ส่วนที่สามนะครับผมจะจัดเป็นรากที่เขากำลังฮิตกันตอนนี้ก็คือชวนชม ทรงธงแท่งนะครับทรงแท่งรากสูงๆไอ้รากเส้นเดียวใหญ่ๆนะครับนะฉะนั้นนะครับเราจะได้ทำการคัดในตอนนี้เลยนะครับว่า ว่าคัดแยกยังไงแล้วก็มีวิธีการเลือกยังไงว่าเอาไม้ไปทำไม้ทรงแท่งนะครับก็คือเราจะคัดแยกจากส่วนโซนนี้ครับโซนที่เป็นแบบว่า ไม้ลูกที่ที่เรา เอ่อรอตัดทำรากตะขาบเนี่ยครับเราจะคัดแบบนี้นะครับออกเป็นสาม สามกองหลักๆนะครับเพื่อ ให้เพื่อนๆได้เห็นทั้งสามวิธีการนะครับว่าไม้รากธรรมชาติทำแบบไหน ไม้ทรงแท่งทำแบบไหนแล้วก็ไม้ตัดทำรากตะขาบทำแบบไหนนะครับ นี่ครับก็จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราเว้นระยะห่างช่องไฟไว้เนี่ยทำให้ไม้มันมีทรงพุ่มที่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 ดีขึ้นเพราะว่าอากาศมันเข้าได้โดยรอบแบบนี้นะครับ แล้วไม้ก็แตกตาค่อนข้างดีเลยนะครับไม้เซตนี้นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับแตกตาค่อนข้างดีเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการเก็บไม้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่ขั้นตอนการ ตัดใบนะครับขั้นตอนการตัดใบด้านในโรงเรือนด้านในนะครับ โอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับ เพื่อนๆหลายท่านนะครับอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเราจะใช้วิธีการหรือว่ามีมาตรฐานในการเช็คยังไงว่าไม้เนี่ยพร้อมที่จะนำไปตัดทำรากตะขาบแล้วนะครับผมบอกอย่างนี้นะครับที่สวนผมเนี่ยใช้วิธีการ ใช้แบบนี้ครับเป็น ข้อต่อของท่อประมาณหนึ่งนิ้วนะครับวางเปรียบเทียบกับขนาดนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีมันมีขนาดใกล้เคียงกันประมาณนี้ครับก็คือสามารถนำเอาไปตัดทำรากตะขาบได้เลยนะครับเนี่ยครับก็คัดเอาอาจจะด้วยสายตาก็ได้ครับแต่ว่า น้องๆมือใหม่หลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับก็คือแบบอันนี้ง่ายสุดเลยนะครับเปรียบเทียบกันแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเราวัดแล้วเนี่ยเราเช็คแล้วเนี่ยมัน ได้ไซส์ขนาดนี้นะครับก็สามารถนำไปตัดทำรากตะขาบได้เลยนะครับแบบนี้ครับ นี่แล้วก็ค่อยๆคัดไปแบบนี้ครับเรื่อยๆนะครับแต่โดยมากโดยทั่วไปอ่ะอย่างไม้เซตนี้นะครับมันเป็นไม้ที่มีขนาดใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับ ใกล้เคียงกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับอาจจะรวบทั้งโต๊ะเลยนะครับแบบนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับ
Always a choice. Can you help me? Can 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 you help me?
ครับทุกคนตอนนี้ผมก็กำลังเก็บลูกไม้อยู่นะครับเนี่ยวิธีการเรียงนะครับก็จะใช้เรียงแบบนี้นะครับระวังระยะห่างแล้วก็ระวังว่า ตัว กิ่งนะครับจะไปชนกันนะทุกคนเผื่อป้องกันการเสียหายนะครับ สวยนะต้นนี้สวยเลยนะครับ มีดอก ดอกออกแต่เล็กเลยนะครับในเซตนี้ ก็ ปกติเราจะใช้ถาดโดโซนะครับในการเก็บไม้นะครับ แล้วก็ในการขนเคลื่อนย้ายจะได้สะดวกหน่อยง่ายๆนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปครับถาดแบบนี้ครับทุกคนก็น่าจะทราบกันดีนะครับ ก็ การเรียงของเรานะครับรอบนี้เราจะเอาไปครั้งละหกต้นนะครับทุกคน ไปครั้งละหกต้นพอนะเพราะว่า มัน เดี๋ยวถ้าเกิดวางชิดกันเกินไปนะครับมันจะทำให้ไม้เสียหายได้นะ นี่แบบนี้นะครับ เรียงหกต้นแบบนี้ครับ ถาดละหกต้นนะครับอ่าสำหรับไม้ที่มีขนาดยังไม่ถึงขนาดนะครับทุกคน เนี่ยอย่างไซส์เล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ยังไม่ถึงขนาดนะฮะ <coughs> เราก็สามารถเลี้ยงไว้ต่อได้นะครับ ก็รดน้ำปกตินะครับ หมุนหาแสงแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาจัดโต๊ะกันใหม่นะครับ อย่างนี้ยังยังยังขนาดยังไม่ได้นะทุกคนผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะ อาจจะ สักเดือนนึงค่อยว่ากันใหม่นะครับ ไม้เซตนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยครับ
Can you help me? I need more energy. There's always a choice. Can you help me? Can, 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 can you help me? I need more energy. There's always a choice. Can you help me? Can, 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 can you help me? I need more energy. G, G. There's always a choice. Can you help me?
ครับทุกคน เมื่อเช้าช่วงที่ขนมาเล่นเอาซะเหงื่อท่วมเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตัดใบนะครับ น้องๆทั้งหมดนี้เลยนะฮะทั้งหมดนี้เลยตัดรอบเดียวนะครับผมจะใช้วิธีการตัดรอบเดียว แล้วก็จะทำการคัด กิ่งที่ไม่ เอ่อที่ไม่ไม่ไม่โอเคออกนะครับ แล้วก็ แต่แต่งกิ่งพร้อมเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวกำจัดวัชพืชนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเตรียมจะสลัดเอาดินออก แล้วก็ มาเช็ครากน้องอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าน้องสามารถทำได้ในรูปแบบไหนไม่ว่าจะเป็นทรงแท่งนะครับ รากธรรมชาติ แล้วก็ต้องตัดรากทิ้งเลยเพื่อทำรากตะขาบนะครับ นะมาดูเดี๋ยวมาดู อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำรอบนี้ก็จะมี เป็นนี่นะครับเป็นกรรไกรนะครับกรรไกรอะไรก็ได้นะแต่ผมใช้กรรไกรแบบนี้นะเพราะมันคมดีนะอ่าอันนี้กรรไกรเครื่องมือทางการแพทย์นะครับ แล้วก็เป็น มีดนะครับมีดฉลุนะครับ ที่ใช้กันทั่วไปนะครับ ทุกคนแล้วก็อันนี้มีดที่มันไซส์โตนิดนึงแต่ว่าลับให้คมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมใช้ถุงมือด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ลองต้นแรกกันเลยเอาต้นนี้ก่อนกันแล้วกันนะต้นนี้ใกล้ๆมือนะครับ นี่ครับ
You help me?
ก็วิธีการนะครับก็ ตัดใบอะครับ ทุกคนคิดไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยคือตัดใบทิ้งอะครับ
You help me?
ตัดใบทิ้งเลยนะครับ ทุกคนก็เนี่ยครับค่อยๆตัดออกไปอย่างเงี้ยครับระวังนะครับอย่าให้โดนส่วนปลายนะทุกคนนะ
Need more energy.
เนี่ย ค่อยๆค่อยตัดไปอย่างเงี้ยครับ
Always a choice.
ตัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ
Can you help me? Can, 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 can
เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับมันจะไม่ค่อยชัดหรือเปล่า
I need more energy.
อ่า นี่จะชัดกว่านะ โอเคชัดกว่า นี่ครับก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ที่สำคัญคือระวังโดนโดนช่วงปลายนะครับก็พยายามตัดให้มันชิดริม ของก้านใบให้มากที่สุดนะครับเพื่อลดการคายน้ำออกนะครับว่าเดี๋ยวเราจะถอนน้องแล้วนะครับถ้าเกิดเราทิ้งเอาไว้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะทำให้ไม้เอ่อ คายน้ำได้ไวแล้วก็อาจจะทำให้ไม้เน่าได้นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ครับตัดไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยยกตัวอย่างอย่างกิ่งตัวนี้ครับเนี่ยกิ่งตัวนี้ มันเป็นกิ่งเกินนะกิ่งเกินนะเดี๋ยวผมจะต้องเอาออกนะเพราะว่ากิ่งลักษณะนี้มันผิดธรรมชาติมันชี้เข้าไปด้านในนะครับ เอาออกได้เลยครับทุกนี้ ไม่ว่าจะเป็นโซโคหรือว่าอารานะครับแต่ว่าตัวที่ผมทำอยู่เนี่ยเป็นอารานะ อาราก็สามารถตัดตัดแต่งกิ่งได้เหมือนกันเนี่ยช่วงที่เป็นช่วง ส่วนยอดนะครับก็ระมัดระวังนิดนึงตัดให้มันเหลือ ขั้นไปสักหน่อยก็ได้ครับ จะได้ปลอดภัยด้วยนะทุกคน ขั้นตอนนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะฮะก็คือจะบอกว่าขั้นตอนในการทำชวนชมนะครับทุกขั้นตอนก็สำคัญหมดนะครับเพราะว่าแต่ละ ขั้นตอนเนี่ยก็จะมีเอ่อ มีทริคมี มีข้อควรระวังนะครับในการทำทุกขั้นตอนเลยนะครับ อันนี้ก็จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าถ่ายทำคนเดียวด้วยนะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดูนะครับ อันนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะสำหรับมือใหม่ที่แบบอยากเพาะเลี้ยงชวนชมจริงๆนะครับเพาะเลี้ยงแบบ แบบถีประฐานเพื่อการประกวดนะครับไม่ไม่ได้แบบว่า เอ่อถ้าเกิดเพาะเพื่อจำหน่ายก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับก็คือแบบว่าทำจำนวนให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ทำให้ไม้พุ่มใหญ่ให้เยอะสุดแต่ว่าอย่างเราเนี่ยเราตั้งใจที่จะเอาไม้ชุดนี้นะครับผมตั้งใจว่าไม้ชุดนี้นะครับส่วนหนึ่งก็จะส่งประกวดเลยนะทุกคนจะได้เพื่อนๆจะได้เห็นว่าตั้งแต่เริ่มทำเนี่ยจนถึงประกวดเนี่ย ได้ใช้ระยะเวลาในการสร้างไม้หนึ่งต้นเนี่ยกี่เดือนนะครับณตอนนี้นี่ก็ประมาณ ห้าเดือนกว่าๆแล้วนะครับเกือบจะหกเดือนแล้วนะครับวันที่สิบสี่เดือนนี้ก็จะครบหกเดือนแล้วนะครับ วันที่ถ่ายทำคลิปนี้ก็จะเป็นช่วงต้นเดือนนะทุกคน เหมือนที่แจ้งไว้ข้างต้นว่าวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยกิ่งนี้ครับ กิ่งนี้นะครับเนี่ยมันผิดธรรมชาตินะอย่างนี้เราต้องเอาออกเลยนะครับถ้าเราออกตอนนี้นะครับแผลมันจะค่อนข้างเล็กนะคุณแล้วเวลาที่เราเป็นลำเอาไปลงในสนามประกวดเนี่ยก็ถือมองถูกมองว่าเป็นตำหนิแต่ว่าเป็นตำหนินิดหน่อยนะครับก็คือแบบว่า เอ่อไม่ไม่ได้ไม่ได้ถูกหักคะแนนอะไรเยอะนะครับเพราะว่า ลักษณะของของตัวแผลเนี่ยมันก็ อีกสักหลายๆเดือนเนี่ยมันก็จะเริ่มเล็กลงเรื่อยๆนะครับถ้าเรายิ่งตัดกิ่งที่มันเล็กเนี่ยหรือว่าตัดส่วนที่มันเกินตอนที่มันยังยังเล็กๆอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกิ่งหรือรากเนี่ยมันจะทำให้แผลเล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้กาวร้อนอุดเอานะส่วนที่เป็นแผลนะครับเราจะไม่ได้ใช้เราไม่ได้ใช้ปูนแดงนะครับ ที่ส่วนผมจะใช้กาวร้อนอย่างเดียวเลยนะ อ่า ส่วนที่ใช้ปูนแดงก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ว่าผมอะที่ที่ส่วนตัวที่ผมใช้อะผมใช้แต่กาวร้อนนะผมไม่ได้ใช้ปูนแดงนะทุกคน
I need more energy. Can you help me? I need more energy. There's always a choice. Can you help me? Can, can, can you help me? I need more energy.
นี่ครับ
There's always a choice.
นะ จะสังเกตได้ว่าไม้เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะ
Can you help me?
แตก ตา มีระบบช่วงชั้นกิ่งที่ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะ ถามว่าดีที่สุดไหมก็ต้นนี้ก็ยังไม่ดีที่สุดนะทุกคน ยังไม่ยังไม่สวยถูกใจเท่าไหร่นะครับ ก็ยังมีตำหนิให้ให้รู้สึกว่ายังต้องต้องปรับ แต่ง เพิ่มเติมอยู่นะครับ แต่ว่าไม้ในช่วงเล็กๆเนี่ยเราสามารถปรับแต่งได้นะในในช่วงโตก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับ สามารถดึงล้างได้หรือว่า ปรับโครงสร้าง ตัดแต่งเอากิ่งนู้นกิ่งนี้ออกนะครับง่ายๆด้วยนะครับประมาณนี้ถุงมือยังไม่ได้ใส่เลยนะทำให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับโอเค ประมาณนี้ครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็เทเทเปลือกไอเท ส่วนใบทิ้งไปเลยนะครับนี้ กำจัดวัชพืชออกนะครับแบบนี้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา เอาใส่ตะกร้าไปเหมือนเดิมรอถอนรอถอนนะครับแล้วก็แต่ว่าดินเนี่ยเราจะเก็บเอาไว้ใช้กับ การปลูกพืชแบบอื่นนะครับตอนนี้ที่ที่สวนผมก็ใช้ใช้วิธีการเอาไปรีไซเคิลนะครับเอาดินเนี่ยตอนนี้ไปรีไซเคิลปลูกพวกผักพวก อะไรที่เป็นพืชผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆเพราะว่าธาตุอาหารในดินเนี่ยยังค่อนข้างเยอะอยู่นะเพราะว่าอย่างนี้เนี่ยเราเลี้ยงไปแค่ ตั้งแต่แยกลูกไม้มาก็ประมาณสามเดือนโดยประมาณนะครับก็คิดว่าธาตุอาหารยังน่าจะยังไม่หมดนะส่วนหนึ่งเราใส่ปุ๋ยออสโมโคสไปด้วยนะครับทุกคนโอเค เสร็จเรียบร้อยครับ การตัดแต่งกิ่งนะไอ้ตานขอโทษครับการตัดใบออกจาก
I need more energy.
ตัว ต้นไม้ที่เราจะทำการนำไป
Can you help me?
ตัดทำรากตะขาบหรือปลูกแบบรากธรรมชาติหรือ ทำไม้ทรงแท่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยว เรามาเจอกันอีกทีหนึ่งขั้นตอนต่อไปนะครับ
Can, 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 can you help me? I need more energy. There's always a choice.
Can you help me? Can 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 you help me?
อ่ะครับทุกคนตอนนี้นะครับตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยงนะทุกคน ตอนนี้ผมตัดใบได้ประมาณหก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ต้นก่อนนะครับเพราะว่าโอ้ยังเยอะอยู่เลยนะยังไม่ได้ถึงครึ่งทางเลยนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป เบื้องต้นก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเอาดินออกจากกระถางก่อนนะเอาไม้แล้วก็เอาดินออกจากกระถางแล้วก็ เอาออกจากลำต้นก่อนนะครับวิธีการก็คือ ดินออกอย่างนี้นะครับก็คือสลัดดินออกนะครับแล้วก็ สางๆเอา ดินที่อยู่กับรากออกแล้วดินส่วนที่นี้เราก็จะเก็บไว้ใช้กับ เป็นพืชผักอย่างอื่นนะครับอย่างที่ผมเคยแจ้งไว้นะครับโอเคเดี๋ยวลองดูนะครับ ตึ๊บ ตึ๊บประมาณนี้ครับนี่โห ราก แบบว่า ไม้กำลังกินเลยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องหยุดเขาก่อนนะเพราะว่า มันอันนี้แล้วนะครับแล้วก็ผมจะขออนุญาตตัดเป็น อี พี ดีกว่านะครับตอนนี้เราก็ทำการเอาดินออกนะครับค่อยๆเอามือ อย่างนี้นะครับตัดเป็น อี พี สอง อี พี สาม ไปดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะทุกคนนะ ทำเป็นขั้นตอนอย่างนี้มันก็จะช้าหน่อยแต่ว่าเพื่อนๆก็จะได้เรื่องรายละเอียดนะครับที่ที่ ที่จะได้เห็นแนวทางการทำของของของสวนของผมนะครับนี่ นี่ประมาณนี้นะครับ ได้แล้วนี่เลยนะครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวตอนนี้ต้องเอาไปล้างรากก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาเช็คดูว่า ว่า มันจะสามารถ ทำเป็นไม้รากธรรมชาติหรือว่าไม้รากตะขาบอ่าต้องไว้ตัดทำรากใหม่หรือว่า จะเป็นไม้ที่เป็น ทรงแท่งนะครับเพราะว่ามันเป็นรากแก้วเส้นเส้นยาวๆนะเดี๋ยวค่อยอธิบายให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไม้ตอนนี้ ก็กินค่อนข้างดีเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ รากก็เยอะอยู่นะทุกคนเยอะอยู่นะ ก็วางไว้ก่อนแล้วก็ เอารวมๆไว้เดี๋ยวไปล้างทีเดียวนะครับล้างทำความสะอาดทีเดียว โอเคครับ ก็ถ้ายังไงนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆติดตามใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ อี พี นี้ก็ ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมทำการ เอาดินออกแล้วก็เดี๋ยวไปล้างเดี๋ยวขั้นตอนการล้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำไว้ให้เพื่อนๆได้ดูในคลิปหน้าแล้วกันนะครับถ้ายังไงเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับอ่ะนี่ครับไม้ โหสวยๆเลยนะสวยๆเลยนะครับโครงสร้างดีนะฮะโครงสร้างดีแล้วก็ไม้กิ่งค่อนข้างครบเลยนะครับเป็นอะไรที่ใช้ได้เลยนะครับนี่ประมาณนี้ครับ โอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Can you help me? I need more energy. Can you help me? I need more energy. There's always a choice. Can you help me? Can, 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 can you help me? I need more energy. There's always a choice. Can you help me? Can, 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 can you help me? I need more energy. G, G. There's always a choice. Can you help me? Can, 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 can you help me? I need more energy. There's always a choice. Can you help me? Can, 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 can you help me? I need more energy. G, G. There's always